พูดเยอะ <laughs> ขายเนี่ยค่ะ มีไปออกงานเยอะร้องเพลงเยอะแล้วก็เป็นงานอลังการเพราะจริงๆแล้วคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาทาก็ต้องร้องกับวงออเคสตราแล้วก็ร้องเพลง Reach for the Star ด้วยนั่นก็แบบ ก็อึกเหมือนกันเพราะอีกวันหนึ่งก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ร้องแล้วก็แต่เดี๋ยวก็ได้ร้องค่ะแล้วก็ร้องเมื่อได้ร้องก็จะ รำลึกถึงพระองค์ท่านค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพี่หลังจากไปหาคุณหมอ
ดี ขึ้นค่ะดีขึ้นไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงนะคะไม่ต้องกลัวทำไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะสะพรึงอย่างนี้ให้ดูตลอดเวลา
เราเป็นนักร้องเราใช้เสียงอย่างเงี้ยเราต้องแบบดูแลตัวเองหนักขนาด
วิธีดูแล
คือจริงๆแล้วมันก็สำคัญหมดนะคะไม่ว่าจะเรื่องนอนเรื่องกิน แล้วอายุเยอะแล้วในเรื่องแบบกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหาใหญ่นะเธอจริงๆใช่เพราะว่าเวลาทานอาหารมันก็จะไม่ได้ค่อยได้ตรงเวลาด้วยการทำงานของพวกเราเนอะที่ไปอยู่ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทาว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นอะไรที่แก้ไขไม่ได้คือจุดนี้เคยผ่านมาไหมจุดนี้เคยผ่านมาแล้วแล้วก็เมื่อกี้ฟังน้องบีพูดบนเวทีกันก็ยังแบบใช่น้องก็เป็นเหมือนกันแล้วก็ลงมาก็จับมือกันสองคนแบบพี่เข้าใจไหมใช่บอกน้องแบบพี่เข้าใจมากๆเป็นแบบ เข้าใจอ่ะเข้าใจเหมือนกันเข้าใจเหมือนกันแล้วก็แบบ สิ่งที่น้องพูดอ่ะคือแบบอย่างเช่นว่าแบบไม่คิดว่าตัวเองแบบจะได้แบบ เธอเมื่อวันศุกร์ฉันหายเลยคือไม่เหลือเลยไม่เหลือเลยแล้วแบบโอ้โหวงร้องกับวงออเคสตราเธอเข้าใจไหมแล้วไม่มีเหลือเลยแล้วก็แบบ <gasps> จะยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคเพราะว่า ด้วยการฝึกฝนการปฏิบัติมาหลายๆอย่างเราก็รู้ว่าโอเคต้องพักแหละเพราะว่ามันก็คือเส้นเสียงอักเสบรุนแรงเนาะก็ต้องพักแล้วก็เนี่ยก็ <laughs> ความโทรศัพท์มือถือไม่ดูไม่คุยไม่อะไรกับใครไม่นั่งดูแต่ทีวีแล้วก็ลูกโทรมายังเปรียบลูกน้อยเลยแล้วก็พยายาม control เรื่องเก็บเสียงมากเวลาพูดก็จะต้องพูดแบบว่าคือที่ฉันดูเป็นคนเรียบร้อยอะค่ะวันนี้แต่จริงๆปกติจะเสียงดังใช่ไหมแต่นี่คือ
เก็บเสียง
แต่ save เสียงว่ะ
save อยู่ save อยู่เพราะว่านางกลัวจะพัง
แต่พี่อาไม่ถึงขั้นผ่าตัดเหมือนวี
อ๋อไม่ค่ะ
หรือว่าต้องถึงขั้นฉีดอะไรประคองไหมพี่
ไม่ ของทาก็คือตามที่คุณหมอแนะนำเลยค่ะค่ะ
หายห่วงได้เนาะ
ค่ะค่ะ
รับงานได้เต็มที่แล้วแม่เนาะ
อะไรนะคะ
รับงานได้เต็มที่ร้องเพลงได้เต็มที่เลย
รับงานได้ไหมคะแน่นๆได้ไหม
ตอนนี้เหรอคะตอนเดี๋ยวขออีกสัก 2-3 วันได้ไหมอะ
เอาเก็บเสียงก่อนเก็บเสียง
ขออีกสัก 2-3 วันขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ